การมาของพระเยซู มาจากการอัศจรรย์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งท้อง โดยที่ไม่ได้ต้องสมสู่กับมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย และเมื่อท้องสิ่งที่เกิดมาเป็นไปตามที่พระคัมภีร์พูดไว้เลยว่าคนที่จะมาในตอนท้ายเป็นยังไง และในการที่พระเยซูตายที่กางเขนมาเพื่อเอาคำแช่งสาปเอา บาดแผลรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์พระองค์รักษาความบาดเจ็บทุกอย่างและมากสุดก็คือจิตวิญญาณที่ได้กลับไปสัมพันธ์กับพระเจ้า พระองค์นั้นทำยังไงก็ได้ที่จะให้เรานั้นได้คืนกลับไปในความสัมพันธ์ มนุษย์คู่แรกทำบาปความบาปตกทอดความผิดพลาดนั้นตกทอดมาถึงเราเมื่อมาถึงเราเราผสมเข้าไปด้วยในส่วนของเราจากบาดแผลจากสิ่งต่างๆสิ่งที่เราทำได้คือหันไปแล้วดูตัดสินใจว่าใช่ไหม พระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆที่เราข้างในลึกๆเราแสวงหาไหม